คนจ้างไปรีวิวเยอะอยู่เลยเห็นเลย
มันก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันก็เดือนหนึงกับสองสามเที่ยอยู่
รับรับเรทเท่าไหร่ก่อนที่ว่าไปงานล่าสุดนี่
ผม ล่าสุดนี่บ่ ล่าสุดนี่บ่
ครับ
อยู่ไสครับ
อ๋อ ว่าเจ้าไปไสล่ะ เจ้าไปเฮ็ด
โอ้ล่าสุดผมไปเนี่ยนี่อยู่ใกล้ๆนี่แถวย่างตลาดนี่ครับอยู่ใกล้อยู่พันหนึ่ง
พันหนึ่งอืม
ครับเออมันเป็นเป็น เอฟ ซี
เอาหูจักกัน
แม่นครับ ก็เลยลดราคาให้ซื้อ
โอ้เลยไปกินฟรีเลย
แม่นครับ
โฆษณาให้เรา
ครับผม
โอเคโอเค สมมติถ้าหมื่นหาเนี่ยก็ เอ็ม วี เนาะ
ครับผม
หา เอ็ม วี สามารถหาได้อยู่
ก็โอ้ก็อยู่แถวนั้นตลาดเราจักกันสิได้อยู่แล้วเป็นเอฟ
ได้อยู่
ซี นะ
ครับผมสรุปแล้วเดี๋ยวราคาบ่แน่บ่นอน
แม่นครับ
ขึ้นอยู่กับช่วงนี้ช็อตหรือบ่ช็อตนะครับ โอเคครับ ทายทายแล้วบ่ทายผมบ่
บ่บ่บ่เดี๋ยวทายครับวันนี้
อันนี้ทายผมมันบ่ ทายผมเดี๋ยวต้องจ่ายจ้างผมเด้
อืมแต่ทายผมแต่ว่าเหมือนคุ้มว่านั่น ที่ใจผมก็ให้ผมสองสามร้อยมื้อน่ะเนาะ
มือใด
ตอนแรกๆที่มาน่ะ
แรกๆมา
เป็นพันโชว์เป็นพันพอใจกันเลย ธรรมดาเอาเป็นพันเด้สามสี่พันเด้เตียวนั่นน่ะ
สี่ห้าร้อยโอ้ยมื้อนั้นแฮสี่ห้าร้อยอยู่
โอ้ โอ้ยห้าร้อยมันก็หน่อยดิ
โอ้มันก็ซื้อเนี่ยได้อยู่เห็นว่ากระไดเนี่ยโลละสองร้อยแปดสิบมื้อ
โอ้ยจ่ายแย่เลยพวกซื้อ
เอาเราเราเราให้ผมเท่าใดบ่เนี่ยให้ผมบ่
นะ
สมมติว่าทายผมเนี่ยทายผมให้ผม
ว่าให้พอแลกเปลี่ยนกันมื้อนั้นแล้วก็ให้ผมหน่อย
แลกเปลี่ยน เมื่อให้ผมหน่อย
เออว่าให้ว่าให้ว่าให้ก็สองสามพันเนาะ
โอเค
เออ
เอากินเขาไอ้กินเขาเลย
ครับครับ
ไอ้กล่องมาหาผมเหรอคืออันนี้คือเอาแล้วห้าสิบบาท
นี่ก็นี่ก็ว่าได้เด้
ห้าสิบบาท
ท้ายผมว่าได้กับเด้
เจ้าเขาว่าเจ้าก็เสียขึ้นเราได้เลย
เออแต่ว่าต่อท้ายผมต้องเสียพันหนึ่งนี่
เอาแล้วอันนี้กล่องมาหาผมเหรอ
ติดหนีกันเนี่ยติดหนีผมเนี่ย
เอาผมกับพันหนึ่ง
แม่นเจ้าให้ผม
ก็ไป เสมอกัน
บ่ได้เด้ผม
เอาแห้งกันได้ปะ เอาแห้งกันแบบว่าบ่ต้องเสียเงินได้ปะ
ไม่มันบ่ได้แล้วมันก็ต้องเสียบุกกินน่ะแม่
ฮะ
ต้องเสียตัวบุกกินแล้วแม่เออ
โอ้ผมจะไปทางพ้นรถมันตันผมก็เลยมาจอดเรียนซิ
แม่นบ่
แมน
เอ้ยน่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ผู้ใดเลี้ยงครับเนี่ย ผู้ใดเลี้ยง อันเนี้ยเมนูเนี่ย
นี่นี่นี่ พี่เลี้ยงอะเนาะ
นี่เพิ่นซื้อมาบ่
งาน
ไอ้ซื้อมาบ่ครับ
หนูออกหนูออกค่ะ
เออ
หนูออก
เออ
รับไม่ออก
เออ
คนออก
อืมซื้อมา อยากกินแล้วบ่บ่กินน้ำเพิ่น
บ่นะคะเราใส่น้ำปลาน้อยโพด
เออ
บ่แล้วหนูฟ้าวครับ
เดี๋ยวก็
อันนี้กลับแต่ครับนี่
นครพนม
โอ้เอามาไปไปธุระ
เคยทักหาพี่อยู่ว่าจะให้มาคอนเสิร์ตอยู่ร้านตอนนั้นน่ะ
เอาตองซองบ่ครับอ๋อเหรอ
แม่น แม่น
โอ้จำได้แล้วจำได้แล้ว
แต่จะเอาพี่ประกบกับ นายอั๋น
เอาไปสิบ่ถือขวดเขาบ่ เขาสิบ่ถือขวดซื้อทั้งเวทีบ่
เอ้น่ะ
เดี๋ยว
แล้วลองเพลงมวนไหนผมฟังแล้วลองนี้
อืมอ่ะลองแล้วเราก็ลองได้ จะใส่เบิ่งได้เด้อ ได้จักโลเนี่ยเอ๊ะ จักโลครับ
จะซื้อเนื้อไม่ใช่โลใหญ่
โลนึงอะมีตำป่าแล้วก็มีปิ้งป่ายังไงพี่ก๊อตไอ้เอาพอดีเลยกินข้าวไปหมูอ่านเขาจะได้ขอตัวครับก่อน
โอเค ในพี่ครับกันก็ได้ครับว่าเป็นอย่าง
ได้สิปลากินเรื่องหน้าค่ะนะ
ได้ครับ อืม
ซิมกันซิมกันมากินกันซิมกัน
ฮะไอ้ทายอย่างไปถ่าย ถ่ายรูปน้ำกันให้เพื่อนนะเพื่อนที่กลับแล้ว
ไปกับพี่ก๊อตอ่ะ นะคะสามสาม
ถ่ายน้ำกันนี่แหละ
ซุปตา
ถ่ายอยู่นี่นี่ถ่ายอยู่ข้างกลางก็ได้
เออเปลี่ยนกันถ่ายได้เลย
ถ่ายรูปนี่บ่คิดเงินบ่ ถ่ายรูปมีถ่ายถ้าวิดีโอล่ะ วิดีโอคิดเงินบ่
ไม่บ่คิดต้องเป็นหรอก
บ่บ่น้ำผมดิน้ำผมก็บ่คิดบ่
บ่คิด
เออ
ถ่ายรูป
ขอจะรูปเลยค่ะ
แต่วิดีโอคิดแน่
วิดีโอคิดแน่นะครับ
หนึ่งสอง เอานี่หน้าไป อยู่ตรงกลาง
วิดีโอคิดแน่
หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะไว้เดี๋ยวขอกลับก่อนค่ะพี่อัน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
มาครับอันนี้แวะมาหรือว่าผ่านมาบ่ครับ
จากขึ้นบ้านใหม่ไปทำบ้านไว้อยู่บุรีรัมย์
อ๋อก็เลยแวะมาแวะมานี่เลย
ค่ะก็เลยทางผ่านพอดี
โอเคพี่ รถเพิ่นสิออกตั้งแต่มื้อไหน
ทางนี้ผมมีทางกลับรถเหรอ
มัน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 ถอยหลังแล้วปะ
ถอยวะ
ครับ
พี่ถอยเข้าแทนนี้ก็ได้ค่ะ
ครับรถเนี่ยหลังนี้ก็ได้ครับ
ตรงไปครับตรงไป
เออเอาคำคมเลยคำคมนั่น
ตรงไปตรงไป
คำคมเกี่ยวกับพระ
คำคมฮะ
เกี่ยวคมเกี่ยวกับพระ
เดี๋ยวพระ
แม่น
ตรงไปก็ได้
รักพระเครื่อง
ตรงไปนิดเดียวก็มีมีเส้นทางอยู่
รักพระเครื่อง
รักของไผอ่ะ
ฮะ
ฮะ
รักพระเครื่อง
อันนั้นไปขโมยบ่
รักพระเครื่อง
ขโมยมาบ่
รักพระเครื่องไหมเว้ย
รู้แล้วรักพระเครื่องน่ะรักรักขโมยนี่บ่
รักพระเครื่องไงก็รักพระเครื่องไงจะเป็นรักเกี่ยวอะไรล่ะรักพระเครื่องอ่ะ
เอาเอาไหมเอาไหม
อ่า รักพระเครื่องต้องรักสวยงาม แต่ถ้ารัก เล่นๆต้องรักแบบฟอร์ม
บ่เกี่ยวหยังกันเลยกับกับพระ โอ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมีไสวะ มันบ่แม่นบ่เกี่ยวกันเลย